Hello guys こんにちは 안녕하세요 and สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในรายการ The Jesty กับผม Jesty Liu ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกม Gundam Battle Mobile กันอีกครั้งนะครับผม ก็อย่างที่ผมเคยรีวิวหรือพูดไว้ว่าผมจะมารีวิวหุ่น Super Limited ต่อไปก็ตามที่ภาพเห็นนะครับผม ก็จะแตกต่างกว่าคลิปอื่นหน่อย อ่า เพราะว่าผมก็มาทำหุ่นสายแปลกหน่อย ไม่แปลกสิ ก็เป็นหุ่นที่ อ่ากำลังจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะ ก็อย่างที่รู้ครับตามภาพที่ผมมาใส่ไว้ อ่า ก็เป็นหุ่นระลึกความหลังด้วย เดี๋ยวผมค่อยมาพูดอีกที อ่า แป๊บนึงนะ อยู่ตรงไหนวะ อ่า เออ นี่ไง อ่า โอเค Gundam Zabanya หรือ Zabanya นะครับผมก็เป็นหุ่น Super Limited สายม่วง ก็เป็นภาคของ Gundam Double O Movie ก็เป็นร่างที่มาพร้อมกับไอ้ Final Mission Type เลยนะ เออ ก็ถือว่าเป็นร่างจัดเต็มเลย อ่า เป็นร่างที่ใส่สุด ก็คือเอามาสู้กับเอลเลยเฉพาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นหุ่น Super Limited สายม่วงตัวเดียวเลยนะ อ่า ที่เป็นอย่างนี้สำหรับของซาบาเนียนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะไปดู ability ที่ผมจัดไว้กันว่าผมเลือกอันไหนใช้ไปดูกันเลย โอเค เราก็มาอยู่ข้างในละ อ่า ตามประวัติของซาบาเนียนะครับผมแต่ก่อนเนี่ยพวกคุณเห็นไหมไอ จี เอ็น ไอ จี เอ็น Shield Bit หรือว่า Bit Rifle ที่ติดอยู่ที่ไหล่ทั้งสองข้างของซาบาเนีย ตามจริงแล้วในช่วงเริ่มต้นเนี่ยซาบาเนียจะไม่ได้ติดนะครับผมตอนนั้นเป็นการเจอกับพวกเอลใหม่ๆ ก็ไม่รู้ไงว่าเขามาดีมาร้ายไง แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องเกิดสงครามกันทำให้เหล่า Celestial Being ต้องจัดเต็มกับ Mobile Suit ทุกตัวที่เขาเริ่มมาใช้ ก็จะมีทั้งไอ้มารูทแล้วก็ซาบาเนียบ้างนะครับผมซาบาเนียก็เลยจัดเขาเรียกว่าไม่ใช่สิต้องจัดแบบว่าใส่ Final Vision Type ทุกตัวเลย อ่ายกเว้นไอคอนอัตานะ โอเค แต่ว่าผมจะมานึกถึงความหลังถือว่าซาบาเนียเนี่ยไอในเกม เอส ดี จี Go หรือว่า เอส ดี Gundam Online สมัยก่อนนะซาบาเนีย ของร่าง Final Type เนี่ยเป็น เอส อาร์ ตัวเดียวนะ ตัวแรกของผมเลยที่ผมเปิดได้ อ่า ถือว่าเป็นแบบระลึกถึงความหลังที่ผมคิดถึงมากเหมือนกัน อ่า <laughs> แต่ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวมาดู ability ผมจัดไว้ให้ อ่า โอเคครับ ขั้นหนึ่งผมเลือกอันที่สามนะ คือความเร็วในการเคลื่อนที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตามจริงผมก็อยากเลือกอันที่สองแหละ เพิ่มเกรดถ้าไม่ตายได้ไวขึ้น แต่ว่าผมคิดจะเอาความเร็วไปก่อนเนี่ย เอาไว้หนีบ้าง เอาไว้จุก เพราะว่าซาบาเนียมันต้องรักษาระยะยิง อ่า ส่วนขั้นสองผมเลือกอันที่สองนะครับ เพราะว่าจะเพิ่มลดระยะในการใช้ จี เอ็น Bit Shield ได้ไวขึ้น แล้วก็ให้เพื่อนได้ไวขึ้นเช่นเดียวกันครับผม ถือว่าเป็น skill เอาว่าเอาไว้ป้องกันโดยเฉพาะนะ อ่า ส่วนอันที่สามขั้นสามก็คือต้องจำเป็นต้องเลือกเลยครับ ผมเลือกอันที่สองนั่นก็คือเพิ่มความแรงของ Triple Beam Burst อ่า Triple Rifle Beam Burst ได้แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าทั้งแรงแล้วก็ทั้งเขาเรียกว่ามันเร็วมากนะ อ่า ถ้าเกิดใครที่เคยเล่นซาบาเนียของเซิร์ฟเวอร์จีนะ ก็ถือว่าเป็น skill ที่หากินของซาบาเนียได้เลยนะเนี่ย อ่า ส่วนขั้นสี่ครับ โอ้โห ไม่เลือกไม่ได้นั่นก็คือเลือกขั้นแรกนะครับผม เปลี่ยนท่าไม้ตายจาก Twin ไอ้ Twin Beam Burst กลายเป็น Final Lock On Burst นั่นเองครับ เป็นท่าที่แบบว่าเบียวไง เบียวเบียวในไอ้ movie ไง ซาบัญญาไงบินขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงเป็นแบบดาวตกลงมา ถือว่าเป็น skill ที่เท่อยู่ครับผม จำเป็นต้องเลือก อ่า ส่วนขั้นห้านะ ผมให้แนะนำเลือกอันที่หนึ่งกับอันที่สองนะครับผม ก็ไม่มีอะไรจะเลือกนะ เพราะว่าซาบาเนียแล้วเนี่ยสำหรับผมแล้วขั้นปลดถึงขั้นสี่ได้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ <laughs> เออ ก็อย่างที่ว่านะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดู เดี๋ยวผมจะไปรีวิว skill ดูแล้วก็อธิบายวิธีการเล่นของซาบาเนียให้ดูครับผม ว่าวิธีการเล่นนั้นเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
ました。
โอเค เราเข้ามาในโหมดฝึกแล้ว
十分に警戒してください。
อ่า ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับผม ว่าซาบาเนียกันดั้มของเซิร์ฟเวอร์จีนั้นมีการ buff มานะครับผม แล้วก็เปลี่ยนโฉมใหม่หมดเลย ไม่ได้เปลี่ยนโฉมแบบอะไรใหม่นะ แค่แค่เปลี่ยน skill ที่ทำให้มันดีขึ้น ถือว่าดีมากเลยนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งได้ไปลองเล่นไปได้ประมาณไอ้สี่ประมาณสี่อาทิตย์ก่อนนะ ก็ถือว่าเอามาเล่นได้คุ้มอยู่นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาอธิบายในความสามารถแล้วก็ตำแหน่งในการเล่นของซาบาเนียกัน ตามจริงแล้วซาบาเนียนั้นจะเป็นหุ่นที่ต้องรักษาระยะยิงค่อนข้างไกล แต่ก็กลับไม่กะไม่ไกลมากนะ เพราะว่าเขามีทั้ง skill ยิงเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อย่างเช่นเนี้ย จี เอ็น Crystal ที่ผมยิง อีกอย่างมันก็ดีนะ เพราะว่ามันกดแค่มันยิงได้เรื่อยๆนะครับผมกดเพราะมันยิงเป็นชุดสามชุดอ่าก็ถือว่าดีอยู่
戦闘開始。
อ่าอย่างเช่นนี่ก็
頑張ってくださいね。
skill กดคลิก ไอ้ไอ้ skill ดันหลังยิงก็จะเป็นการยิง Twin Rifle หรือว่า Pistol Rifle อ่า ก็ยิงได้ไกลขึ้น ยิงไกลมากด้วยนะ เป็น sniper ก็ว่าได้ แถมถ้าเกิดเราเล่นโหมดสองสองนั้น มันจะทำการแยกยิงกับศัตรูอีกตัวหนึ่งก็คือแยกเป็นสองแฉกในการยิงทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill หลอยชั้นดีเลยนะ อืม แล้วก็ไวด้วย อ่า และส่วน
未確認機が接近中。
skill อ่าซาบาเนียจะไม่มีท่าโจมตีระยะประชิดนะครับผม
警戒してください。
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม เพราะผมเคยเล่นใน เอส ดี จี Go เนี่ยซาบาเนียมันเอา จี เอ็น Pistol ไล่ไอ้ไล่ไปตบก็ได้นะ ถ้าผมหงุดหงิดหน่อยอ่ะในเกม เอส ดี อ่ะเออเนี่ยจุกดีนะ เอาปืนไปตบแม่งเลย <laughs> ขออภัยต้องพูดคำหยาบนะครับผม อ่า ก็จะเป็นการปล่อยบิด อ่าไรเฟิลอ่า Rifle Blitz เข้าไปยิงนะครับผมปล่อยได้ได้สองชุดเลยสองครั้ง
戦闘エリアに入りました。
ก็ถือว่าเร็วอยู่นะและอย่างกวนตีนด้วยนะนะ
十分に警戒してください。
Blitz ตัวเนี้ยมันยิงแล้วทำให้ศัตรูนั้นกระเด้งเลยนะมันไม่ได้ชักกระตุกนะครับผมก็คือกระเด้งเลยเออ
戦闘開始。
ก็ถือว่ากวนตีนอยู่เหมือนกันอ่าอย่างเช่น
頑張ってくださいね。
skill อ่า skill โจมตีด้านหลังนี่ก็คือปล่อย จี เอ็น Missile ตามจริงมันคล้ายๆ จี เอ็น Homing Missile นะแต่ว่ามันออกมาเยอะมากก็ถือว่าเป็น skill แบบว่าดีดตัวด้วยอ่าเห็นไหม จี เอ็น Homing Missile มันดีดตัวนะครับผมนั่นคือ
未確認機が接近中。
skill buff ของซาบาเนียของอันแรกนั่นคือการปล่อย
警戒してください。
Homing Missile แล้วก็ดีดตัวเองออกมาก็ถือว่าไกลมากนะครับผมดีดตัวเราออกมาเพื่อรักษาระยะพวกหุ่นที่มันชอบเข้ามาหาเราเนี่ยอ่าแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะเพราะว่าซาบาเนียนั้นยังมี
未確認機が接近中。警戒してください。
skill ที่เอาไว้ทิ้งระยะอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
戦闘開始。
โอเคทีนี้เราก็มารีวิว skill หนึ่งนะครับผมก็มีการ
頑張ってくださいね。
buff แล้วก็เปลี่ยนไปเหมือนกัน ก็อย่างเช่นอ่าอันนี้เอ้าทำไมไม่โดนวะ <laughs> เออทำไมไม่โดนละอ่านี่อ่าโดนครับก็คือปล่อย จี เอ็น Beam Rifle Blitz ยิงพร้อมกันนั่นเองครับผมเป็น skill ที่เรียกว่ายิงกระจายได้แล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นเอาไม่โดนอีกอ่าทำให้ศัตรูที่โดนนั้นกระเด็นนะครับผมมันมันลอยไม่ได้ล้มนะเห็นไหมกระโดดลอยอย่างนี้เราสามารถยิงจังหวะ combo ได้พอดีนะเลยนะ
未確認機が接近中。警戒してください。新たな敵部隊が接近中。新たな敵な敵部隊が接近中。
ก็ถือว่าเอามา ยิงและสาระยะห่างด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเป็น skill ที่เอาไว้ยิงป่วนด้วยไงเออถือว่าดีเหมือนกันอ่าอย่างอีก
新たな敵部隊が接近中。
skill หนึ่งครับ skill หนึ่งด้านหลังก็มีการ buff ใหม่เหมือนกันนี่เราจะกระโดดแล้วก็ปล่อย จี เอ็น Rifle
新たな敵部隊が接近中。
ยิงเป็นกระจายอย่างงี้ครับผมก็ถือว่าเป็น skill ดีดตัวห่างจากศัตรูอีก skill หนึ่งก็ถือว่าเป็น skill buff มาใหม่เหมือนกัน
未確認機が接近中。
ถือว่าดีอยู่ จะได้ไม่ต้องไปยืนเอ๋อให้ศัตรูแบบเข้ามาตีเราระยะใกล้ไงเออจะได้มี
警戒してください。
skill ดักด้วยนะเออมี skill ทั้งดักแล้วก็ดีดตัวหนีก็ถือให้มันเป็นสมกับหุ่น super limited อย่างที่เขาว่ากันจริงๆแล้วครับผม <laughs> เออแต่ก่อนเนี่ยซามาเนียผมมันสู้ยากไง
戦闘エリアに入りました。
เออเพราะมันมี skill นี้อ่าแล้วก็อีก skill นึงครับผม
十分に警戒してください。
skill ที่สองนั่นก็คือเราจะทำการกาง จี เอ็น Shield Bit มาป้องกันนั่นเองครับผมแต่ จี เอ็น Shield Bit ตัวนี้จะไม่เหมือนกับพวก Shield หรือว่า Field ทั่วไปนะครับผมเวลามันโดนยิงมันจะนับเป็นตัวเลขหรือว่านับเป็น stack ที่ไม่ใช่หลอดเลือดก็คือต่อให้คนโดน beam ใหญ่มันก็จะไม่ลดเยอะแบบควบนะครับผมมันก็จะไม่โดนแหกง่ายๆก็คือค่อนข้างเป็น shield แบบว่าที่โกงเหมือนกันยกเว้นโดนโจมตีระยะใกล้อ่าโอเคก็สามารถให้เพื่อนได้เหมือนกันครับผม
新たな敵部隊が接近中。
ก็ถือว่าเป็น skill ป้องกัน skill เดียวที่ซามาเนียมีแต่ว่ามันยังมีจุดเล็กๆน้อยๆเวลาในการใช้ skill นี้อยู่นะอ่าเพราะว่ามันจะไปทำ combo กับ skill นี้อ่าแล้วอีก skill หนึ่งครับผมทำการกด skill สองครั้งไว้ แล้วก็กดอีกทีเพื่อทำการยิง Triple Beam Rifle Burst อ่าหรือว่า Triple Beam Burst นั่นเองนะครับผมเป็น skill หากินของซาบาเนียเลย
戦闘開始。頑張ってくださいね。
แต่ผมมีบอกเคสอีกอย่างหนึ่งนะครับผม skill นี้มันสามารถเอ้ยไม่ใช่สิพวกวงตระกูล beam ใหญ่ทุกคนเวลาเขาจะยิงมันจะยิงแล้วมันดีเลยใช่ไหมแต่สำหรับซาบาเนียไม่ใช่นะครับ อ่าเวลาเขายิงแล้ว ถึงตัวเลยนะ นับเป็นเสี้ยววิเลยนะครับไม่ได้เป็นแบบพุ่งระยะแค่แบบเขาว่าเห็นภาพอันนี้คือ
戦闘エリアに入りました。
แบบถึงตัวเลยไงอ่ามันปล่อยปั๊บมันไปไวมากนะครับผมต่อให้คุณแบบยิงเป้าเขียวอ่ะอย่างนี้ระยะนี้อ่าถึงตัวละอันนี้โดนนะครับอันนี้แค่โดนแบบไม่ได้กาดเต็มๆมากก็ถือว่าเป็น
十分に警戒してください。
skill ที่ แบบว่าแบบเผลอๆเลยไงอ่าสอยทีเผลอเนี่ยแล้วก็ปล่อยอ่าแล้วก็ skill สุดท้ายครับผมอันนี้ผมแอบไปปลดขั้นกลับมาเหมือนเดิมนะก็คือเปลี่ยนของขั้นสี่อ่ะ ulti อ่าก็นั่นก็คือ Triple Beam Hyper Burst ใช่ไหมวะไม่รู้พูดมั่วเพราะว่าตั้งชื่อไปอย่างนั้น <laughs> ครับผมก็เป็น skill แบบว่าเอามาแบบยังไม่ปลดขั้นสี่นะนี่และนี่คือ
戦闘開始。頑張ってくださいね。
Celestial Being ยังไงล่ะอือหือ แล้วก็ยิงเป็นบุ๋มด้วยนะถือว่าเป็น skill ที่แรงเหมือนกันครับผมเอามายิงแบบว่ายิงเปิดไงอ่าแล้วผมมี
未確認機が接近中。
trick อีก trick หนึ่งนะ
警戒してください。
อย่างเช่นผมสามารถแบบกดไอ้ยิง beam ใหญ่ไงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กด ulti อ่าแล้วก็กดชาร์จแล้วก็ยิง beam ใหญ่อีกครั้งหนึ่งอ่าถ้ากับว่าเรายิง beam ใหญ่ได้สามครั้งนั่นเองครับตามชื่อเลย Triple Beam Rifle Burst อืมแบบ burst จริงๆเลยนะ <laughs> ก็อย่างว่านะครับผมแล้วตะโกนด้วยนะว่านี่คือ Celestial Being <laughs> โอเค
中。
อ่านี่มีอีกอย่าง
警戒してください。
จะไม่โชว์ก็ไม่ได้ครับผม ulti นี่ขั้นสี่ที่ผมไปปลดมาให้นี่นี่ส่งผู้มันให้กระเจิงเลยฮาโล อือ ulti นะครับ Final Lock On Burst นั่นเองครับเป็นท่าที่ไอซาเบเนียที่ใช้เป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองครับผมก่อนที่จะ ไม่ตุยดีเออก่อนที่จะไม่ตุยสิมันก็ถือว่าเป็น skill ที่บอกว่า
戦闘エリアに入りました。十分に警戒してください。
เอามาโชว์เท่ไงถ้าไม่คิดอะไรมากครับผมก็เป็น skill YOLO ชั้นดีโดยเฉพาะของซาเบเนียด้วยและบวกกับความเบียวของเขาด้วยอ่าแล้วก็จะเป็น skill ที่แบบว่าไม่ได้ถึงกับทั่ว map นะครับผมผมจะให้โชว์ดูเห็นไหมเวลาเราปล่อยไปไอ hit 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 เด่นๆของมันก็คือ จี เอ็น พิซซ่าขนาดเล็กนะครับที่มันเป็นบุ๋ม อ่าผมไม่แนะนำให้ใช้จากศัตรูที่มาใกล้เราตัวมากนะให้แนะนำให้ใช้จากระยะไกลเพราะว่าเวลามันยิงไปเนี่ยมันจะมีข้อ
新たな敵部隊が接近中。
damage เด่นๆก็คือ จี เอ็น Missile เนี่ยที่มันจะไปโดนเป็นบุ๋มแบบเล็กๆนะเพราะว่ามันจะโดนฮิตดีกว่านี่อย่างนี้เห็นไหมหลุดจากระยะไกลมันจะตามไปเลยหนีไม่พ้นนะครับบอกเลย skill นี้โดนคือโดนต่อให้มี shield กันก็เอาไม่อยู่เพราะว่า skill นี้แรงด้วยอ่าก็ถือได้ว่าเป็น skill ที่ทั่ว map เหมือนกันถ้าโหมด พี วี สองสองเนี่ยก็โดนอยู่นะแต่ว่าจะโดนยากหน่อยก็ถือว่าไม่ได้โกงมากแบบไม่ได้สุด
新たな敵部隊が接近中。
map มากครับผมก็อย่างว่าครับก็เบียวไปด้วยไงอ่าทำการส่องให้กระเจิงไปเลยฮาโล <laughs> เออหุ่นเปิดผมนะเออหุ่นเปิดผมก็อย่างเงี้ยแหละอ่าเดี๋ยวผมก็มารีวิว skill เสร็จแล้วเสร็จปั๊บทีนี้ผมก็จะเอาซาบเนียไปลง พี วีพีนะครับผมไม่ถึงกับ ranking mode นะอ่าและอีกอย่างผมเอาซาบเนียนี้ไปลงในโหมด
戦闘エリアに入りました。十分に警戒してください。
พี วี พี สามสิบสามด้วยเป็นกิจกรรมของสัปดาห์นี้ นั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันก็อย่างที่ว่าครับผมไม่สามารถที่จะบันทึกไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยได้นะครับเพราะว่าโทรศัพท์ผมยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าหุ่นซาบเนียนั้นยังสามารถเล่นได้มันก็เล่นได้แหละเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
俺たちはソレスタルビーイング。
มาเราแรก
新たな敵部隊が接近中。
มาแล้วครับอ่าอันนี้ รอบไอโหมดนี้ผมกลับมาเล่นโหมดไอ skill cooldown ไวขึ้นนะครับเหมือนกับโหมดที่ Freedom ที่ผมเล่นแหละเพราะว่ากิจกรรมมันยังไม่หมดก็เลยว่าลองตอนนั้นสุ่มไอซามาเนียมานาพอดีไงผมก็เลยลองหยิบมาเล่นโหมดนี้ดูก็ถือว่าโกงเลยนะเนี่ย skill ไอ Triple B Burst mode เนี่ย <laughs> เพราะมันก็ cooldown ลดไวด้วยนะในของ snipe ไปครับผลผมนี่ เนี่ย super limited โหมด skill ไว้ก็จะคงๆหน่อยอ๋อกระตุกกระตุกอ่านี่ ที เอ็น พิไซ อืมมีอะไรเซ่เป็นไงล่ะอ่าเบียวเบียวเบียวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้จิ้มจิ้มตามจิ้มตาม เอาละไงล่ะอ๋อโอ้โหโดนสอด ยอมไม่ได้ละ จะหยามกันไปแล้วนะอ่าผมก็ชาร์จไกลๆไปครับยิงไปยิงดักใครไม่รู้โดนหรือเปล่า sniper ร้อยอ่าจินเอ pistol อ่าไม่ใช่ pistol อีก sniper อ่าผมก็ชาร์จได้ละผมชาร์จไว้ด้วยอ้าวโดนครับจังหวะนี้แรง บอกเลยครับผม triple beam rifle burst นี่ถือว่าเอามาหลอยชั้นดีเลยอย่างที่ผมบอกไว้ไอ้ผมก็ส่ง จี เอ็น Shield บิดให้เพื่อนแล้วก็ดึงกลับมาหรือเปล่ายังเพื่อนยังอันนั้นอยู่อ่าผมก็ใช้มีไปอ่าจังหวะที่เราใช้อ่า จี เอ็น Shield ครับเพราะว่า มันจะมาเป็น shield ใช่ไหมแต่เมื่อเราทำการไอ้ twin เอ้ยเออ triple beam burst เนี่ยมันจะกลับมาใส่กับตัวเราเพราะว่ามาเพื่อต้องมาทำ combo ยิงแบบนี้ไงอ่าก็เลยต้องมารัดลงไว้ไม่งั้นทั้งกันทั้งยิง beam ใหญ่ได้มันก็จะดูโกงเกินไปเนาะมันก็เลยมี comic เล็กๆมาให้มาเป็นลูกเล่นหน่อยเออเอามาเหมือนแบบ cancel โล่ด้วยไงแต่ว่ามันก็ cooldown ไว้อยู่อ่ายังไง โอเคอืมกระจายไป อืมบิด บิดไรเฟิลแบบกระจายแล้วยังไง จะเข้ามาไหมผมก็ปล่อยไกลๆอะไรอย่างงี้ไม่รู้เรื่องอะไรอ่า cancel ulti beam beam ใหญ่ทีอ่าแล้วไงครับนะแล้วนี่คือ Celestial Being <laughs> เออ ulti ไปครับผมกลับเอามาเอออัพเป็น ulti เหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะได้โชว์เยอะๆอ่าอันนี้ก็เป็นโหมดสามสามครับที่ผมได้บันทึกมาเล่นไว้ที่ผมก็จะมีไอ มีอะไรมีใครมาช่วยว่าอ่าแล้วก็มีเดตินี่กับ ไอ้ฟูเซเบอร์ผมก็เป็นซาบาเนียมาเพื่อหลอยไว้อ่ากันดั้มซาบาเนียอันนั้นเขาก็มีฟรีดอมคอร์เทคเวิลด์แล้วไงครับอ่าตีลังกามันหล่อเออโอเคเขาหล่อจริง ยังไงล่ะ super armor อ้าวตีลังกาอ๋อโดนใครหลอยวะ น่าจะเป็น ดี เอ็กซ์ นะครับเมื่อกี้ผมเห็นเขาอยู่เอื้อโอ้โหเร็วกันแบบ stun เพิ่งเคยเจอ ก็ยังไงอืมดีตัวออกมาอ่ะเขาโดนไอ้บิดไรเฟิลผมกระเด็นเลย ถือว่า skill ดีอยู่อ้าวทางนั้นฟูลเซเบอร์อ้าว ดี เอ็กซ์ ว่ายังไงเรียบร้อยครับ ไฟสองไง จี เอ็น พี ไซ จี เอ็น พี ไซเออเออ sniper บิดอ้าวเรียบร้อยโดน จี เอ็น Pistol ผมร้อยไป อ่าเห็นไกลๆฟูลเซเบอร์อ้าวผมก็ยิงเลยสิตายครับผมเผลอไม่ได้อ้าวโอ้โหเมื่อกี้ไอ้ฟรีดอมเรายิง full burst แบบ ระเบิดนิวเคลียร์ใส่ผมไม่โดน ยิงสูงไปเนี่ยแหละ ulti ของนาย อืม อืมแล้วไงยังไงอ่าผมก็ ที เอ็น ชิวไปสิเขาทำอะไรผมได้อะอ่าโอเคเขาทำได้เอาแล้วไงครับอืมแล้วผมก็ cancel ไง cancel เพื่อเด้ง ulti ไงแล้วยังไงครับดีอ๋ออ๋อโอ้โหโอ้ยผ่านแล้ว ulti จะหมด ulti หมดลุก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 เฮ้ยส่งมาให้กระเจิงไปเลยอื นะผมกลับมา ulti เหมือนเดิม <laughs> เออโอ้อลังการแล้วเนี่ยโอ้โหถือว่าใครที่เล่น Zabanya แล้วแล้วอัพถึงขั้นสี่เนี่ยถือว่าคุ้มแล้วนะครับ <laughs> อ่าโอ้โหโดนไอเรียวกันฟรีดอมลอยไปไกลๆเลยไม่เป็นไรผมเกิดมาใหม่ไงโหมดสามผมก็ได้เห็นหุ่นเล่นหุ่นตัวเดิมยาวๆนะครับผมเลือก Zabanya มาก็อย่างอย่างที่ว่านะครับผมโหมดสามสามเนี่ยคนมักจะเอาหุ่นโกงมาเจอกันอยู่แล้วก็จะดูวุ่นวายหน่อยไงเออพอดีผมเปลี่ยนเป้ามาเป้าไปเป้ามาก็จะดูมึนๆงงๆนะอาจจะเวียนหัวก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับผมอ่าผมไปเจนบิดไรเฟิลไปก็นี่ Triple Beam Burst อ่าแล้วแต่จะเรียกเลยผมก็เรียกภาษาไม่เหมือนกันเพราะพูดชื่อยากก็เรียกว่า beam ใหญ่แล้วกันนะอืม จี เอ็น Pistol Sniper อ่าโอเคผมก็เจียนชิวเพื่อประกันไว้พวกนี้พวกยิงลอยๆยิงไกลๆไงเรียบร้อย Full Saber down ต่อไป ดี เอ็กซ์ อ้าวเรียบร้อยครับผม Triple Beam Burst ไกลๆไปก็จบไปอีกราวได้สวยก็ถือว่าเร็วนะครับผม beam ใหญ่ของ Zabanya เนี่ยโอเคราวสามสำหรับโหมดสามสามอีกครั้งหนึ่งไอ้ทางนั้นก็จะมี Striker Freedom Full Moon ผมก็จะมีไออะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้วทางนั้นก็จะมี Gundam Ghost แล้วทางเรามีอะไรบ้างทางเราก็จะมี Unicorn Gundam Perfect Trinity อ่าผมก็จะลอยไปครับนี่ไงกระจายแบบติดเอ้ยโอ้ Gundam Ghost เขาเวลาเขาแปลงเป็นยานเนี่ยแล้วเขาใช้ beam ใส่ผมเนี่ยเขาเป็น super armor นะครับผมพยายามต้องรักษาอย่างเขาหน่อยอย่างไงล่ะอืมเกมเกมพิซไซไปอืมอ้าวยังไงเนี่ยแบนชี่อ้าวเนี่ยไซเนี่ยเราก็โอ้โหนักยิงเหมือนกันนะไซนายเล็งใครอยู่อ่านายเล็งใครอยู่เราคิระยามาโตะนี่ฉันอยู่ตรงนี้ไงในฐานะที่เป็นนักยิงสายบ้ายิงเหมือนกันน่ะก็มาเจอกันหน่อยอ่าโอเคโอเคจะเอาใช่ไหมได้เลยนี่ไงเย็น sniper อ้าวเออเออเออโอ้โหโดนลอยโอ้โหกันดั้มโกดเขาพิวนะครับผม skill เป็น super limited เหมือนกันผมโอ้โอ้ full burst full burst ไซฟรีดอมแล้วยังไงล่ะอืมมีเหมือนกันแต่ไม่ burst จะเจอไหมอันนี้สี burst อืม Final Lock On Burst เหรอยังไงล่ะครับอ้าวโอ้ไม่โดนเหรอเฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยเมื่อกี้เขาน่าจะเอาเอาเอาเออโหเมื่อกี้สไตล์ไซฟรีดอมเขาน่าจะตีลังกาแล้วก็หลบไปพี่สายผมโอ้โหทำทำปูหน้าเสียเลยอืมรับไม่ได้ <laughs> เออนี่ไงส่งไปส่งบิดไปเนี่ยต้องเจอกันใหม่หน่อยเนี่ยไซส์ผมก็ไม่ยอมนะนี่ลอยไกลๆเลยครับเขาเขาไม่ระวังเองเขาไม่รู้ว่าผมดีผมมันเร็วแค่ไหนอ่าโกดโอ้โหเนี่ยอย่างที่ผมบอกเขาเป็น super armor ตอนที่เขาเป็นยาด้วยแล้วเขายิง beam ว่าเออถือว่าก็เกรียนเหมือนกันนะเนี่ยนี่ยังไงกันดั้มโกดนี่นี่นี่บิดไปอ่าแบนชี่เนี่ยเรียบร้อยครับหลอยอืมนี่เทียนพิไซผมก็มาหาแบนชี่ไงไม่กลัวไงอ่าผมก็อืมเทียนพิสตอลเทียนพิไซอ่าแล้วแต่จะใช้อ่าใช่ไหมชิวโอ้โห จี เอ็น ชิวกันพอดี stun เราไม่ได้นะแบนชี่ไอ้ beam ใหญ่เอาไม่ตายอีกแบนชี่มาไตอืมนี่เอารับไปซากิระยาวโตะอ๋อเรียบร้อยครับผม ulti Final Lock On Burst ปิดแบบสวยๆไปอีกราวหนึ่ง ผมแล้วชอบจริงๆเลย ulti ตัวนี้ อ่า โอเค ราวสุดท้าย ราวที่ห้าหรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้ ราวสี่สิ เออ อ่า โอ๊ยโดนมันเอเคลิออส ยิงที่ซ้ายใส่ อ่า เป็นไง ผมก็ อืม ทีมผมก็มีดีเหมือนกันนะ พอดีเลือกหุ่นโกงครับ ผมก็เลยทำคลิป อ่า ฝั่งนั้นก็มีเหมือนกัน โอ๊ย โดน beam ใครวะ นี่น่าจะเป็นเกโนดิมนะครับ อ่า ใช่จริงๆด้วย โอ้โห หุ่น gen หุ่น gen ก่อน หุ่น gen แต่ก่อนเราครับ มาเจอกับ gen ใหม่แล้วไงนะอ่า วัดกันเลย sniper sniper อ้าวเขาปล่อยบิด บิดชีบิด อ้าว โอ้โห โดน beam ใหญ่เขาก็มียิงกันนะ beam ใหญ่ อ่า ผมก็ไม่น้อยหน้า เออ ชีบิด โอ้โห กลางไม่ทันเลย delay เหมือนกันนะครับผม ในการกลางชีบิดเนี่ย ให้กลางแบบที่ปลอดภัยนะ ห้ามกลางตอนไปบวก เพราะว่ามันจะมีการ delay อยู่ของ Gundam Zabanya นะ ของ จี เอ็น คิวบิดเนี่ย อ่า ผมก็จะแหกคิวเขาเรียบร้อยครับ โอ้โห พี่ตายผม เป็นร้อยอ่ะเมื่อกี้ปล่อยออกไปอ่ะ ไม่ถึงหรอก แต่ก็ให้อารมณ์แบบนั้น แล้วก็ ulti ไปอีกแล้วไง เมื่อกี้ผมเด้ง ulti ไปเนี่ย อืม แล้ว Final on burst อ้าว แล้วโดน โอ้โห เคริออส เอ้ย เออ น่าจะเคริออสพิซายใส่ไป อ่า นี่ เออ นี่ก็ เคริออสเนี่ย พิซายเนี่ยเจ้าตัวปัญหาอะไร โอ๊ย จะเอาใครดีเนี่ย ผมเลือกไม่ถูกนะ ผมจะเล็งใคร เพราะว่ามันโหมดสามสามนะครับ ผมปรับสลับหน้าจอไปโคตรมั่วเลย โอ๊ย โอ้โห เจอเดตินี่ลอย โอ้ย นาย เอาโอ้ย โดนชาร์จ ไม่มี skill แล้ว skill เข้าหมดแล้ว ผมก็เด้งแล้ว นี่ แล้วไงครับเนี่ย เจอไง บิดไรเฟิลผมดักไว้ โอเคกันได้นะ นี่ไงบิดไรเฟิลผมเนี่ยช่วยผมได้หลายงานแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเคริออสลอย อืมจะใครลอยมาลอย โอ๊ยจะตายอุ้ยอืมส่องให้กระเจิงไปเลย อ่าส่องแบบแหลกๆ อืมเมื่อกี้แม่ผมทักมานะ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม นี่ไง โอ้โห นายจะมาลอย โอ้ผมใกล้ตายละมาละโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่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 อย่าเพิ่งทักผม เออเจนพิไซดีดตัวไปครับ ดีดตัวเนี่ย โอ้โห ดีดตัวสุด map เลยครับ จากอยู่จับอยู่ไป map โอ้โห มาทางสุด map ดีโอ้โห ถือว่า ดีดมาไกลเนี่ยเอามาไงเคริออส โอ้โอ้โห ตายไป ตาย โอ้โห ยื้อมาได้โคตรนานเลย อ่าไงนะเคริออสเมื่อกี้ทำไว้ ไงชาร์จไว้ อ๋อ แล้วไงงานยิงไม่โดน นี่ไง บิดบิด บิดไรเฟิลแบบโดนแล้วกระเด็น ไม่ได้โดนแบบไม่ได้โดนชะงักนะครับ บิดของ Zabanya เนี่ย อืม full burst ไป ไม่ใช่ full burst นะหลงพูด full burst อีกแล้ว ติดปาก โอ้ย โอเคออส โอ้ย อืมส่งให้กระเจิงไปเลย เรียบร้อย โอ้โห ปิดฉากไปได้อีกงานครับผม รับไปเต็มๆเลย อาเลลูยาครู <laughs> ก็อย่างที่ว่านะครับผม นี่ไงสวิกิลีโฟสไป โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวหุ่น Gundam Zabanya ในวันนี้ ก็ถือได้ว่าผมลืมพูดอีกอย่างก็คือเวลาเล่น Zabanya เนี่ย เวลาใช้ skill เนี่ยมันเยอะไง เวลาเราจะใช้อะไรแต่ละอย่างมันก็จะลนไง แล้วทำให้เราเลือกไม่ถูกว่าจะกดใช้ skill ไหนดีก็ก็กดไม่ถูกนะ <laughs> แต่ว่าก็ยังเป็นหุ่นที่เล่นสนุกนะครับผม ผมหวังว่า Zabanya เนี่ยน่าจะเข้า ไอเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกับไต้หวันในอนาคตนี้ก็หวังว่านะ แต่ก็ถือว่าใครที่เก็บเพชรรอไว้เปิดหุ่นเนี่ยผมก็ให้แนะนำเลยครับ เพราะว่าเป็นหุ่นที่ดีจริงๆ อ่า ทีนี้ผมก็จะมาทำคลิปรีวิวหุ่นอะไรถัดไปก็ฝากติดตามกดถูกใจกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ถ้าเกิดไม่ตกหล่นอะไรก็ตกหล่นอะไรหรือเกิดข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็กับผม The Jesty วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชม
We send back for the medic and the world. Gonna crazy after another. You want to know, you want to know. Please tell me how you want reality. You wanna take my love, but you my sexy queen.